กราบสวัสดีนะครับแฟน YouTube ที่เคารพรักและก็แฟนเพจด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ BOoM BlanK GuN หรือ เพจปืน blank gun สวยๆของเรานั่นเองนะฮะอยู่กับผมแอดมิน BOoM แล้วก็แอดมิน
Min ค่ะ
โอเคเสียงเบานะเกี้ยโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวของรอบจัดส่งวันที่ 8 เมษายน 2563 เลยนะฮะเนื่องจากเป็นช่วงโรคระบาดแล้วก็โรคโควิดด้วยนะฮะโควิด 2019 นะหรือโควิด 19 นั่นเองก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วก็อย่าออกนอกเคอร์ฟิวด้วยนะครับนะฝากด้วยนะเป็นของทุกคนนะครับจุ๊บๆโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับของคุณธงชัยเรืองสกุลนะฮะก็เป็นรอบจะส่งวันที่ 8 เนาะก็เป็น 914 นะครับผมเงินเงานะครับประกับลายไม้นะฮะประกับนี่เป็นพลาสติกนะไม่ใช่ไม้แท้นะครับเป็นพลาสติกนั่นเองนะฮะโอ้โหแต่สีเงินเงานี่วิบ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 วับวิบวับเลยนะฮะ แล้วก็มีการแกะลายและลงลายเนี่ยในร่องเนี่ยเป็นสีทองนะฮะก็ตัวนี้ Full Auto ได้ด้วยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับมาลองระบบกันเลยนะฮะลูกหมดสไลด์ค้างนะครับนะฮะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ โอเค นี่นะครับเสียงสไลด์เนี่ยค่อนข้างที่จะ แรงนะแรงอยู่นะครับเวลาสไลด์ตีกลับนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องระบบ safe กันนะฮะปรับขึ้นไปหงึกเดียวนะหงึกเดียวนะฮะเป็นระบบ safe นะก็คือว่าวนั่นเองนะครับไม่สามารถยิงได้นะฮะไม่สามารถยิงได้นะครับผมนะจะว่าวเลยนะฮะแต่ถ้าปรับขึ้นไปเป็น full auto นะครับยิงค้างนะ เห็นไหมยิงหมดแม็กเลยนะฮะก็ เรื่องระบบ semi ก็ยิงได้ทีละนัดนะครับอันนี้อยู่ที่ระบบ full auto อยู่นะครับมันก็เลยวืดนะครับเพราะเราต้องกดค้างนะอันนี้ก็เป็นระบบ auto ธรรมดานะครับก็จะเป็นนี่นะครับ double action ได้นะฮะ สามารถยิงได้เลยนะครับแล้วก็ double single นะครับผมนะง้างนกยิงนะครับผมง้างนกยิงนะครับง้างนกยิง double single นั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูเรื่อง การคัดปลอกกันนะฮะก็อันนี้ก็สวยงามนะอยากให้ ดูแบบละเอียดยิบๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องการคัดปลอกกันนะครับ1 2 3ผมจะลองคัดปลอกด้วยลูกสีทองก่อนนะครับ นี่นะฮะลูกสีทองของเราเลยนะฮะ1นะครับ2นะฮะ แล้วก็3นะฮะ โอเคลองคัดปลอกด้วยลูกสีทองนะครับ โหเสียงหนักแน่น1 2 3ลูกหมดสไลด์ค้างนะฮะลูกสีทองเรียบร้อยนะครับโอเคต่อไปเป็นลูกสีเงินมั่งนะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับลูกสีเงินนะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ 1 2 นะฮะ โอเค นี่นะครับ ใส่ลงไปนะฮะ ขึ้นลำนะครับผมมาดูเรื่องระบบ safe นะครับวืดนะ ยิงไม่ได้นะครับขนาดขึ้นลำไปแล้วนะเห็นไหมถ้าปรับลงมาก็คือปั้งเลยนะครับ หรือไม่ก็ขึ้นไปก็คือจะ full auto นะครับเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกัน1นะครับนะฮะ2นะฮะอันนี้คือผมดึงไม่สุดนะ เพื่อจะให้ดูอย่างช้าๆและละเอียดนะครับ ว่าเวลาลูกจะเข้ารังเพลิงหรืออะไรเนี่ย ก็มันก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับผมโอเค ก็ทั้ง2ลูกนะครับ เรียบร้อย ระบบ safe เรียบร้อยนะครับ ปรับลงมานะครับลั่นไกได้ double action ได้นะครับดูเรื่องระบบ full auto นะครับ ปรับขึ้นไปสุดนะ นี่นะครับ กดค้างนะ มันจะถึงจะยิงหมดแม็กนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะปรับลงมาเรื่องระบบ semi เหมือนเดิมนะครับผมนี่นะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ระบบก็เช็คให้หมดแล้วนะครับ ทั้ง2ลูกก็เป๊ะๆนะครับ คัดปลอกออกมาได้ทั้ง3ลูกเลย แล้วก็ลูกทองก็คัดได้เป๊ะๆเลยนะครับ แถมรีวิวให้แบบเห็นๆนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ add ID ไดมาได้เลยนะครับ ผมจะขึ้นไว้ให้ ส่วนใครที่ไม่กล้าโอนหรือไม่พร้อมคุณยังกลัวเพจอยู่ คุณดูคลิปแล้วคุณยังไม่มั่นใจก็อย่าเพิ่งทักมานะครับ เพราะว่าเราขายจริงส่งจริงนะครับ คือจะขายให้กับคนที่เขากล้าและพร้อมเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็รีวิวกระบอกใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ โอเค ก็แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ของคุณธงชัยเรืองสกุลนะ 914 พร้อมลูก 62 นัดนะครับ ตัวแกะลายสีทองประกับลายไม้พลาสติกนะครับ เดี๋ยวทำการจัดส่งให้วันนี้นะครับ วันที่ 8 เมษายน 2563 นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืม Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ